สบายดีทุกคนคลิปวิดีโอนี้มื้อนี้เอมี่กำลังจะเดินทางกลับเมือประเทศไทยกลับเมือประเทศลาวกลับเมือกินตำบักหุ่งแซบๆแซบๆก่อนทุกคนเอ้ยแฮ่งช่วงนี้แม่ย่ามาอยู่นำแฮ่งบ่ค่อยได้กินปลาแดกปานใดกินแต่อาหารฝรั่งข้อยก็ได้ทุกคนมื้อนี้เอมี่ก็ขึ้นเครื่องอยู่ที่สตุตการ์ด Airport แล้วก็มาลงที่อิสตันบูลจากอิสตันบูลเอมี่ก็ไปลงที่สุวรรณภูมิจากสุวรรณภูมิเอมี่ก็ไปลงที่อุดรธานีหลังจากนั้นเอมี่ก็นั่งรถจากอุดรธานีกลับมาหนองคายเนาะฟังแล้วเป็นตาเมื่อยเนาะทุกคนหลายชั่วโมงแล้วก็นั่งเครื่องก็หลายต่อหั้นนะทุกคนแต่ว่าก็บ่เป็นอิหยังทุกครั้งที่แบบว่ากลับมาบ้านนะทุกคนแค่คิดแค่นี้มันก็มีความสุขแล้วเดะลืมความแบบว่าเมื่อยไปเลยหั้นนะทุกคนมื้อนี้เอมี่ก็ขึ้นเครื่องก็เป็นช่วงประมาณตอนแลงๆเดินทางตอนกลางคืนเอมี่นะขึ้นเครื่องมาแล้วก็สิเฮ็ดอิหยังทุกคนเอ้ยกินแล้วก็เบิ่งหนังฟังเพลงไปก็แค่นั้นตั่วอืมมื้อนี้เอมี่ก็ขึ้นเครื่องจากสตุตการ์ดมาลงที่อิสตันบูลก็ใช้เวลาก็บ่โดนทุกคนประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนั่นล่ะ หั้นล่ะตอนนี้ก็เครื่องก็ลงมาฮอดที่อิสตันบูลแล้วเอมี่ก็รอท่าอันเครื่องต่อเครื่องอยู่นี่นะก็ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนั่นล่ะทุกคนแล้วจากอิสตันบูลมาลงที่สุวรรณภูมิก็ใช้เวลาก็ประมาณสิบชั่วโมงนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะทุกคนตอนนี้เครื่องก็ปรับระดับลงมาที่สุวรรณภูมิแล้วเอมี่ก็แบบว่านอนหั้นนะทุกคนเนี่ยมันเป็นตอนกลางคืนเนาะเดินทางตอนแบบเป็นเวลาแบบหนึ่งโมงสองโมงกลางคืนหั้นนะทุกคนข้อยก็หลับเลยเดะข้อยก็ได้มาฮอดแล้วเอมี่ก็มาฮอดสุวรรณภูมิแล้วเอมี่ก็ล้างตนล้างตัวเนาะทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าออกใหม่แล้วก็ล้างหน้าล้างตาจั่งซี้นะมื้อนี้ก็อุ๊ยแต่งหน้าเบาๆก่อนเด้อข้อยก็ได้ทุกคนทาครีมกันแดดที่ภักดีไปก็ทาลิปสติกไปก็แค่นี้ล่ะทุกคนเอาอยู่ทุกสถานการณ์หน้าเนียนหน้าใสเนาะแล้วบัดนี้เอมี่ก็อั่นรอท่าเครื่องอยู่สุวรรณภูมิสิต่อไปอุดรนี่ก็ประมาณเอมี่ลงเครื่องประมาณบ่ายสามขึ้นเครื่องไปอั่นอุดรหั้นนะก็ประมาณเจ็ดโมงแลงหั้นนะทุกคนประมาณทุ่มกว่าๆนี่แหละประมาณนี้ล่ะเวลาเหลือๆก็จะเฮ็ดอิหยังทุกคนเอ้ยข้อยก็เลาะกินเท่านั้นแหละมื้อนี้ก็แบบว่าอยากกินตำบักหุ่งข้อยก็ได้ทุกคนแต่ว่าไปเบิ่งตาร้านตำบักหุ่งแล้วคิวหลายหลายทุกคนต่อยาวก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวไปก็ถ้วยหนึ่งก็เบิดข้อยก็ได้ตอนไปแลกคูปองนะทุกคนเอมี่ว่าสิแลกพันหนึ่งย้านบ่อิ่มข้อยหั้นนะทุกคนพนักงานก็เลยถามว่ากินกี่คนคะว่าซั้นก็เลยว่ากินคนเดียวเพิ่นเลยตกใจเพิ่นว่ากินอันแลกห้าร้อยก็พอแล้วว่าซั้นเพิ่นว่านะทุกคนเออข้อยก็ตาใหญ่กว่าท้องข้อยก็ได้ทุกคนเอ้ยหั้นล่ะตอนนี้เอมี่ก็รอไปอุดรตอน